คนบ่เอาไปแวะ
ออกจากสวนตอนเย็นมื้อนี้เขาได้หมวกเมื่อนำเด้อมื้อนี้เขาได้หมวกออกจากสวนไหม เอาเมื่อว่าอยู่เที่ยง ใครเน่คันมาแล้วได้ใส่นะเอ้ยคันว่าเอาหมวกป้าไว้แล้วมาแล้วมันบ่แดดแล้วมันกายเลย ฮักออกแต่สวนผสมพันธุ์พริก
พี่น้องเอ้ยบ่
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
ได้ยังไงบ้าง ไอ้ย่างกระเปะกระปะ พวกน่ะต้องใส่ตั้งส่งขึ้นมีเดียว
บ่
ต้มยำผสมคือได้ อ้าวคือบ่
ตั้งทรงขึ้น เมื่อบ่
บาทเดียว
<coughs> เมื่อบ่ เฮามาปีนี้บ่ได้ยินเสียงตามสายเนาะ
บ่ค่อยประกาศเนาะ
ใกล้สิปีใหม่ผมบ่จัก
ยังจักเดือนตัว
หึ
จักเดือนตัว
โอ้ยยังเศร้ากว่ามื้อนี่ก็ปีใหม่
ไอ้ว้าว ที่นี่เดือน12ตอนนี้เบิดซ้ำ
ปีใหม่อันนี้นี่ได
ไม่น่าบานเฮาแต่เขาเจ้าเป็นปีใหม่เขาเจ้าเดือน2ผู้ ไทยอยู่นะ
ปีใหม่สิ้นเดือนนี้สิสิ้นเดือนนี้
ปีใหม่นะ
ปีใหม่อันเดือน12ออกมาเดือน1เขาเจ้านั่นเด้
เขาเจ้าเป็นเดือน10ปีใหม่เขาเจ้าเดือน2เหมือนวันนับซอยล้างนะเดือน2เหมือนบ่ทางนี้นะ
กันนี่แหละนี่เดือนเฮาอยู่นี่แหละนี่วันที่10ปลายวันที่30ปลายนี่ ปีใหม่นั่น บ่แม่นติบ่เห็นบ่ไอ้หนุ่ยแล้วบอกว่าปีหน้าจังเมื่อ
ทางเดี๋ยวสิว่า
เอาพี่น้องเถียงกัน
เออขอโทษนะเด้อพี่น้องบ่แม่นเถียงกัน
เถียงกันย้อนปีใหม่ เพื่อความเข้าใจ
แต่ว่าทางลาวเฮาน่ะมันแม่นเดือน12อย่างนี้มันสิเบิดมื้ออื่นนี่มี14ค่ำ15มื้ออื่น
เออเดือน11บ่เดือนนี่นะ
เออ
ไปเบิ่งอยู่ปฏิทินไปบ่ต้องเถียงกัน
บ่เดือนละเดือน12อย่างนี้นั่น
ก็มันสิเบิดมื้ออื่นนี่เด้
เดือนหนึ่งมื้อฮื้อนี่
<coughs> ก็มันเบิดมื้ออื่นนี่เด้เดือน
เดือน2เขาจะเอาผู้เดือนผู้
เออ
30กว่ามื้อผู้สิเบิดเดือน
ยังเป็นเดือนยังเป็นเดือนผมว่าเดือนแสดงว่าเมื่อก่อนปีใหม่
เดือนหนึ่ง
แสดงว่าเมื่อก่อนปีใหม่ได้นี่เนาะ
เดือน12เป็นเดือนหนึ่งบาทนี่
ไปเบิ่งอยู่ปฏิทินเนาะ
ปฏิทินก็เดือน12อยู่นี่นะ
นั่นแหละยังวะ
เดือนลาวก็เดือน12อยู่นี่นั่น
เพื่อความแน่ใจ
เออบ่ต้อง เบิ่งที่นั่นเดือนธันวาเนี่ย12ธันวาหั่นน่ะ โอ้โห โอ้มีน้ำเลย
นี่แล้วน้ำสิมาถ่วมเฮา หัวหน้าเห็ด สวนนี่ก็จะน้อยได้เขาได้นี่ เออมาบัดได้เขาสองสวนนี่นะ แขว
ดินละ บ่ได้ว่าแต่ว่าแถวดินละ
บัดได้เขาสองสวนนี่นะยิงแขว
แต่ขั้นตอนมันถ้าผู้เล่นสองคนได้แบบเนาะ
หักแค่แต่ว่าต้นนี้2,500 มันฮ้อนมันบ่ติด มันแดด
ทางนี้ติดทางนี้นะนี่บอกทางนี้ติดกลัวทางนั้น
ก็มากอกอีกบ่นี่ แม่นอยู่ โอ้ต้นหมักทุเรียนก็มีโอ้หัวหน้าข่อยปลูกฮอดหมักทุเรียน มา จะน้อยก็ได้กินแล้วสันนี่นะ เด็กๆขึ้นมาทำไมไม่เก็บของขึ้นรถ เออ
จากนั้นหมดตุ้ม มันยังจ้องหน่อยอยู่ มันยังจะเป็นดอกเขา
มันรู้แม่นบ่
มันอยู่ที่สองบ่
มันรู้แม่นบ่
โอ้ย
เป็นภาษาจีนนั่นเจ้าเพิ่งบ่เป็น
เป็นดอกแต่พระเจ้าของเราดีโอ้
บ่ ทำไมหนูดูไม่เป็นเลย
ภาษาจีนทั้งนั้น
ให้ชอบที่อ่านนะภาษา
ไม่มีฮอตเดือน13ผมบ่นี่ วันที่13อะ
มันวันที่12คนหนึ่งเอาเฮียตามไปห้องพระเจ้าเดือน
นะเดือน12ขนาดน่ะ นั่นน่ะ
เดือนธันวา
แรม 15ค่ำเดือน12น่ะ
เดือนธันวา
ปีเถาะนั่นน่ะ
เข้ามานะคะกันมา
มื้ออื่นน่ะดับแม่นบ่ นี่บ่ดับ
เออสี่มื้อ
เออมื้ออื่นนั่นแหละ
มื้ออื่น 12แม่นบ่แม่น11แม่นบ่
เมื่อ
ฝรั่งที่ยาไปเรียนบ่มุกสองรองแล้วบ่
สนามไปเอาหัวสังไข่บ่ ไปเอาหัวซักเซอร์ เว้ยบ่ได้ไปชูกระเสือตัวนั้นซ้ำยางมัน ไปกู้มาไหวพี่บ่วะ FC เพิ่นก็ถามกันเข้ามาพี่น้องว่าเบาไข่เป็นหยังคือบ่มา เบาไข่บ่ได้มาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นทำงานเฮ็ดร้านเบาบอยหั่นเด้ เห็นหานไอหีบนะ ทำงานก่อสร้างแล้วก็เอาลูก เบาไข่ไม่มาไม่มาก็ไม่เป็นไร อยู่เอาลูกดีแล้ว เบาไข่เพิ่นก็เฮ็ดงานคือกันพี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดงานคือกันเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงานก่อสร้างคือกันเบาไข่ก็บ่ได้อยู่เฉยๆดอกพี่น้อง มะขามกกนี่ก็เป็น <coughs> กอหน่อไม้ ตะกี้เฮาอยู่สวนต้นน่ะ ตะกี้นะอยู่ตัวนั้นพี่น้องเอ้ย และ ผู้เจ้าเขาเจ้ามาเฮ็ดบัดนี้เพิ่นละย้ายมา ดินเจ้าของเองเนาะ ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องอย่าด่ามาเด้อเนาะ เพราะว่าเบาไข่เพิ่นก็เฮ็ดงานก่อสร้างแล้วก็เอาลูกเลี้ยงลูกอยู่เฮือน เฮาก็มาหาอยู่พี่เนาะซอยกันหาซอยกัน อันนั้นพี่น้องเอ้ยพอได้บ่ได้หลายก็ได้หน่อยก็ยังดีกว่าบ่หาเนาะพี่น้องเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆมื้อนี้ดอกขึ้นหลายพี่น้อง ดอกขึ้นหลายแล้วเลยบ่ได้ถ่ายคลิปลงคลิปเก่าไปก็ขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้ก็สิเป็นเถียงหัวหน้า อันนั้นก็สิเป็นร้านอาหารตามสั่ง เอาปีมาแกงใส่ไก่บ่ <laughs> เอาปีมาแกงใส่ไก่บ่
มาเสริมน้ำนมอยู่นี่บ่
แกงกินไก่แซ่บอะไรไม่ได้เลย มันบ่เลยบ่
มันก็เป็นน้ำขุ่นๆหรอก
มันอยู่
ใส่น้ำเกลือใส่น้ำมะนาว
หัวซักเซอร์ได้ละบ่
เออไอ้นั่นเอาเลย ไอ้ตู้หามาเลย
เอาบ่ได้ไปเอาเมษาบ่ บ่ได้ไปเอาเมษาบ่
เลยชาไปอัดคนกับผู้ลุงผู้พูดอยู่บ้านลุงแล้วก็มาไปเที่ยวที่บ้าน
อืม อันแพ็คน้ำในรถน่ะบ่ได้เอาลงบ่
เออเอาลงไว้แน่มันจะซื้อมาไว้โคตรหนาอยู่หนาไม่ได้โคตร
เออ
เอาลง
เอาลงให้ไว้นะเฮ้ยแพ็คน้ำนั่น โอ้ยก็จะย่อเวอร์ได้เฮ้ย6 ขวดหนึ่ง
ปิดในประตูน่ะงาเอามาเราต้มเขาไม่แน่ๆเจ้าหุ่นมันกี่ละต้มเข้าไป นั่นละ
รถยาจรหมักใส่ความหุ่นแห้งได้ ฮึบฮึบฮึบ
เพิ่นบ่ระวังเพิ่นคิดว่ามันเบา บ่เฮาคือเดียวมันสิบ่แพ้แห้งหั้นนะ มัน
<coughs>
บ่ได้แม่นแบบนี้ได้เฮ้ย
มันบ่แม่